สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Tiga Life วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Minor Scale นะครับ Minor Scale นั้นมีประเภทย่อยทั้งหมด 3 ประเภทนะครับ คือ 1. Natural Minor 2. Harmonic Minor และ 3. Melodic Minor วิธีการเทียบเคียง Natural Minor จาก Major Scale สูตรของมันคือ flat 3 flat 6 flat 7 ครับ จะเป็นอย่างไร เช่น C major scale flat 3 ก็คือตัวนี้ flat 6 ก็คือตัวนี้ และ flat 7 ก็คือตัวนี้ ก็คือ 1 2 3 flat 3 นะครับ 1 2 3 4 5 6 flat 6 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 flat 7 นะครับ เพราะฉะนั้น C natural minor ก็จะเป็นดังนี้ครับ ทีนี้เรามาดู harmonic minor กันบ้างครับ harmonic minor จะเป็น flat 3 flat 6 นะครับ ก็คือแบบนี้ครับ flat 3 กับ flat 6 นะครับ ทีนี้ melodic minor เนี่ยครับ จริงๆแล้วจะมี 2 แบบ คือ melodic minor แบบคลาสสิกและ melodic minor แบบแจ๊ส ขออธิบายแบบคลาสสิกก่อน แบบคลาสสิกเนี่ยขึ้นลงจะไม่เหมือนกัน ขึ้นจะเป็น melodic คือเป็นแฟลต3อย่างเดียว ก็คือ แต่ขาลงเนี่ยจะเป็นแฟลต3 แฟลต6 แฟลต7ซึ่งมันก็จะเหมือนกับ natural minor ก็คือแบบนี้ครับ อ่ะ ดูกันช้าๆชัดๆอีกครั้งนะครับ ทีนี้มาถึงอันต่อไปซึ่งก็คือสิ่งที่เขาเรียกกันว่า Jazz Melodic ก็คือจะเหมือนกันทั้งขาขึ้นขาลงครับ คือแฟลต3อย่างเดียวนะครับ ก็คือแบบนี้ครับ จะสังเกตได้ว่า Jazz Melodic จะเหมือนกันทั้งขาขึ้นขาลงเลย ทำให้เข้าใจได้ง่ายและนำไปใช้ตอนโซโล่ได้ง่ายขึ้นครับ และนั่นคือการเทียบเคียง Minor ทั้ง 3 รูปแบบย่อยกับ Major Scale ครับ แล้วเดี๋ยวครูอ้ำจะมาทำคลิปให้ดูว่าในแต่ละคีย์ของ Scale Minor นั้นเล่นอย่างไรนะครับ ในทุกๆสเกลเลยในตอนต่อๆไปครับ หากคุณชื่นชอบการสอนเปียโนในรูปแบบนี้นะครับ พบกับเรา TIGA Live ได้ทุกๆวัน โดยเราจะมีคลิปสอนเปียโนแบบเข้าใจง่ายๆ แบบนี้มาให้รับชมทุกๆวันเลยครับ แล้วเจอกันครับ See you.